มันมีคำอาถรรพ์ครับ พ่อเป็นผู้สร้าง ลูกเป็นผู้ใช้ และหลานทำพัง เพราะว่าครอบครัวขาด ดี เอ็น เอ ขาดการหล่อหลอม ขาดการวางแผนเพื่อจะส่งต่ออย่างเป็นรูปแบบ ธรรมนูญครอบครัวจะเป็นคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมนิติ นึ่งจำนง ผู้อำนวยการอาวุโส Wealth Planning and Family Office จาก SCB ครับ Family Wealth Code by SCB Wealth ถอดรหัสความมั่งคั่งสู่มรดกแห่งความสำเร็จ ธรรมนูญครอบครัวคือกฎระเบียบที่ใช้ระหว่างสมาชิกในครอบครัว โดยเราเรียกภาษาง่ายๆว่าเป็น self-regulate เป็นการกำกับดูแลภายในครอบครัวกันเอง แต่แน่นอนครับ ธรรมนูญครอบครัวนั้นไม่ใช่มุมมองแค่กฎระเบียบอย่างเดียว แต่เป็นการวางรากฐานของสมาชิกในครอบครัวเลยครับ จากการมีส่วนร่วมของสมาชิกในครอบครัว ทุกรุ่น ทุกวัย และทุกคนครับ โดยการหล่อหลอมเพื่อสกัด ดี เอ็น เอ และจิตวิญญาณของครอบครัวนั้นออกมา การหล่อหลอมนั้นเกิดจากการมองปัจจุบัน และมองไปสู่อนาคตว่าครอบครัวเรานั้นต้องการเป็นอย่างไร ทั้งธุรกิจครอบครัว ทรัพย์สินและความมั่งคั่งของครอบครัวเอง ว่าต้องการจะส่งต่อและเดินแนวทางนี้ไปอย่างไรในอนาคตครับ ความสำเร็จไม่ได้อยู่เพียงแค่ได้เอกสารมาหนึ่งฉบับ แต่เกิดจากการสร้างเจอร์นี่ร่วมกันในสมาชิกในครอบครัวนั่นเองครับ จริงๆ การจัดทำธรรมนูญครอบครัวนั้นมีการพูดคุยกันหลายเรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับ ครอบครัวเรามีแนวความคิดในการใช้ชีวิตอย่างไร และนั่นคือ ดี เอ็น เอ ของครอบครัวเราครับ เช่น ในเรื่องระบบการทำ อี เอส จี ปัจจุบันเป็นเรื่องสำคัญมาก เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับสังคม เกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายนั้น ครอบครัวเรามีแนวความคิดในเรื่องนี้อย่างไร ตัวอย่างที่สองเองก็คือว่าเราอาจจะพูดคุยกันเรื่องสวัสดิการของครอบครัวเอง จะเป็นเรื่องการศึกษา การใช้ชีวิตในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ เราจะมีสวัสดิการกันอย่างไร เรื่องที่สามครับ เรื่องเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจของครอบครัว ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ ทุกครอบครัวเองก็คาดหวังให้ธุรกิจนั้นยั่งยืนต่อไปใครจะเป็นผู้สืบทอด ต่อไปใครจะเป็นผู้ดูแลกิจการ จะมีแนวความคิดเฟ้นหาทายาทคนนั้นขึ้นมาได้อย่างไร มากกว่าการเอาสถานะของทายาทมันเป็นตัวกำหนด อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ใหญ่ของทุกครอบครัวนะครับ อีกเรื่องที่เป็นกลไกสำคัญในธรรมนูญครอบครัวเลยที่ผมอยากจะแชร์ไว้นะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับสภาครอบครัว และคณะกรรมการธุรกิจครอบครัวนั่นเองครับ สองกลไกนี้เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะตอบโจทย์สมาชิกในครอบครัวในทุกๆเรื่องเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทายาทรุ่นใหม่ๆของเราอาจจะมีแนวความคิดในการลงทุนธุรกิจใหม่ ก็อาจจะต้องใช้กลไกคณะกรรมการธุรกิจครอบครัวเองเป็นผู้พิจารณาครับ สองกลไกนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ ให้ความยั่งยืนของครอบครัวเองเดินต่อไปได้ครับ และมีอีกเรื่องนะครับที่อยากจะหยิบยกขึ้นมาแชร์ไว้ในธรรมนูญครอบครัวก็คือการขจัดความขัดแย้งนั่นเองครับ กลไกนี้เราเรียกว่าการประนอมข้อพิพาทหรืออนุญาโตตุลาการนั่นเอง กลไกลักษณะนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้ามีอยู่ในธรรมนูญครอบครัวเอง ก็จะเป็นการตอบโจทย์ทำให้ครอบครัวเองไม่ต้องไปฟ้องร้องกันในศาลนะครับ นอกจากนี้ธรรมนูญครอบครัวจะมีผลต่อการวางแนวทางการตัดสินใจในการบริหารจัดการและการลงทุนทรัพย์สิน การจัดสรรผลประโยชน์ การดูแลในส่วนของสวัสดิการ และความต้องการหรือไม่ต้องการในการบริหารธุรกิจครอบครัว แม้ว่าจะเป็นในธุรกิจครอบครัวแบบ Operating Company หรือ Holding Company นั่นเองครับ ทุกท่านจะเห็นได้เลยว่า ธรรมนูญครอบครัวนั้นเป็นการออกแบบเฉพาะเจาะจงของครอบครัวท่านเองเท่านั้น ไม่สามารถที่จะไปเอาแนวความคิดหรือการตกลงกันของครอบครัวอื่นมาใช้ในครอบครัวเราได้ครับ ในกระบวนการเหล่านี้เราต้องสร้างเจอร์นี่ให้กับสมาชิกในครอบครัวทุกรุ่น ทุกวัยเข้ามามีส่วนร่วมในการหารือกันครับ เพื่อการปกป้องและการส่งต่อทรัพย์สินและความมั่งคั่ง รวมถึงธุรกิจครอบครัวของท่าน และนั่นคือเป้าประสงค์ของการมีธรรมนูญครอบครัวครับ สำหรับลูกค้า SCB Private Banking ที่มีความสนใจในเรื่องธรรมนูญครอบครัว สามารถติดต่อขอคำปรึกษาทีม Wealth Planning and Family Office ผ่านที่ปรึกษาการเงินและการลงทุนหรือ อาร์ เอ็ม ของท่านได้เลยนะครับ และใน อี พี ถัดไปเรามาดูกันนะครับว่าถ้ามีความขัดแย้งในธุรกิจครอบครัว เราจะมีกลไกอย่างไรในการขจัดความขัดแย้งที่ไม่ต้องไปศาลครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าจะมีประโยชน์อย่างไร พบกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ